บ๊ายบาย บ๊ายบาย สายๆแดดออกแล้วออกมาอัปเดตกุหลาบในสวนกันค่ะ สีเหลืองต้นที่บานต้นแรกนี่ก็บานเยอะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้สีส้มนะคะ สีส้มที่ชื่อซาฮารานะ ที่มาม่าเคยพูดถึงครั้งที่แล้ว แต่ตกลงไม่ได้ส้มเท่าไหร่นะคะ ส้มแค่ขอบขอบอะ <laughs> งงมาก ทำไมในใบกระดาษใบชื่อมันเป็นแบบสีส้มเลยนะ นี่ออกเยอะแล้ว แต่ว่าก้านมันค่อนข้างอ่อนนะคะ ก้านอ่อนแล้วมันก็จะแบบคอตก เนี่ยสีส้มนะคะจริงๆ อาจจะส้มแค่ตรงกลาง เห็นไหมใบกระดาษมันเป็นสีส้มจริงๆนะ แต่ดอกออกมาเป็นสีเหลืองน่ะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ Rainy Blue Rainy Blue ก็เริ่มบานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มนะ บานแค่ยังไม่กี่ดอกนะคะ นี่ นี่เราคือ Rainy Blue นะคะ ดอกตูมเยอะมาก เดี๋ยวรอบานพร้อมๆกันนะคะ คือแบบสวยหวานพาสเทลสุดๆ แต่เป็นอะไรที่กิ่งก้านสาขาไร้ทิศทางมากเลยนะคะ ไม่สามารถควบคุมได้เลยจริงๆ เห็นไหมคะ ซุ้มคืออยู่ตรงกลางตรงนั้นนะ ซุ้ม แต่ไม่เคยอยู่ในซุ้มเลยจ้า แหวกฟ้าคว้าดาว ออกนอกซุ้มตลอด ซุ้มคืออะไรก่อน ไม่ว่าจะจับมัดยังไงก็คือแบบจะแตกกิ่งออกมาให้อยู่นอกเหนือจากที่เรามัดตลอด นี่สีชมพูต้นแรกของเรานะคะ ต้นดั้งเดิมของเรา ดอกใหญ่ไหม นี่ ต้นนี้ก็จะเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เอเวอร์ไทดอลค่ะ น่าจะดอกสุดท้ายของรุ่นนี้แล้ว เพราะว่าออกมาหลายดอกแล้วนะคะ แล้วเมื่อคืนนะทุกคน เนี่ยดู มันมาเจอเมื่อเช้านะคะ ว่าถุงพลาสติกที่มามาคลุมสตรอเบอรี่ไว้อะ ไม่รู้ตัวอะไร อาจจะเป็นแมวจร มีมันชอบมีแมวสีส้มนะ ตัวอ้วนปักเลยนะคะ ชอบแอบเข้ามาในสวนน่ะ แล้วมึนด้วยนะ คือไล่ไม่ไปด้วยอะ แล้วดูดิ มันมันคงจะมาคุยอะ มาคุยถุงพลาสติก แล้วก็แบบ ทำสตรอเบอรี่หลุดกระจัดกระจายไปหมดเลยเนี่ยดูดิ พวงใหญ่ๆเมื่อวันก่อนน่ะ ดูดิ เหลือแค่นี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งซากไว้เต็มเลยนะ คือแบบ อืม น่าโมโหจริง เป็นแมวบ้านไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีชอบ แอบโผล่เดินเข้ามาในสวน ส่วนอันนี้ชื่อ ปีแอร์เดโลซองค่ะ ก็ยังไม่บานเต็มที่นะคะ บานอยู่ไม่กี่ดอก เพิ่งบานได้ไม่กี่ดอกนะคะ หวังว่าอากาศคงจะดีตลอดรอดฝั่งนะ เพราะว่าปีที่แล้วต้นนี้ก็โดนฝนไปซะโทรมมากเลยนะคะ ทั้งฝนทั้งลมตีจนโทรมปีที่แล้ว มีความสวยหวานมาก แต่ว่าดอกนี้โดนหนอนอะไรแทะนะคะ นี่ก็มีดอกตูมเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอบานพร้อมๆกัน นี่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อเลอพอร์ตโรแมนติกนะคะ ก็เริ่มบานแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ดอกตูมเยอะมากเหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้จะได้บานพร้อมกันหรือเปล่าเนี่ย ดอกตูมๆข้างบนคือเยอะมากเลยนะคะ ต้นนี้ ถ้าบานพร้อมๆกันคงจะแบบสวยมากเลยอะ แต่ว่านี่เหมือนจะทยอยบานหรือเปล่า อันนี้ต้น อันนี้ดอกไม้ที่ปลูกคลุมดินไว้ข้างล่างนะคะ มันจะเป็นแนวคุณนายตื่นสายประมาณนั้นนะคะ ขึ้นง่ายมาก คือแบบ เด็ดยอดตรงเนี้ย ไปปักดินปุ๊บก็แบบคือติดเลยนะคะ ออกดอกเยอะด้วย สวยสวย วันนี้เราออกมาจ่ายตลาดกันที่เกียวโมะซูเปอร์นะคะ ซูเปอร์นี้นะชื่อเกียวโมะซูเปอร์ค่ะ เป็นหนึ่งในซูเปอร์ยอดฮิตของแม่บ้านญี่ปุ่นเลยนะคะ พวกแม่บ้านญี่ปุ่นสายประหยัด แม่บ้านที่ต้องทำโอเบนโตะบ่อยๆ หรือว่าแม่บ้านที่แบบครอบครัวใหญ่มีสมาชิกเยอะๆนะคะ ก็จะชอบมาซื้อของที่ซูเปอร์นี้กันค่ะ เพราะว่าของที่ซูเปอร์เนี้ยจะแบบเป็นแพ็คใหญ่นะคะ แล้วก็ราคาถูกค่ะ มีของแช่แข็งเยอะมากนะ ของแช่แข็งที่แบบพร้อมเอาไปทำออกมาเป็นเมนูอาหารที่แบบดูดีได้เลยนะคะ หลากหลายมาก แล้วก็จะมีพวกของนำเข้าจากต่างประเทศเยอะด้วยค่ะ พวกเครื่องปรุง พวกอาหารแช่แข็ง พวกขนมจากต่างประเทศนะคะ มีเยอะมาก ของจากเมืองไทยก็มีหลายไอเทมเลยค่ะ คนที่เปิดร้านอาหารก็จะมาซื้อของที่ซูเปอร์นี้กันเยอะนะคะ เพราะว่ามีของแพ็คใหญ่แล้วก็ราคาถูกนะคะ แล้วก็มีพวก packaging สำหรับร้านอาหารด้วยค่ะ มาม่าเคยทำคลิปซูเปอร์นี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ใครอยากดูของในซูเปอร์นี้แบบละเอียดละเอียดลองไปดูที่คลิปนั้นได้นะคะ เดี๋ยวมาม่าจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ด้านหน้าร้านนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเป็นพวกของใช้ในครัวที่ใช้บ่อยๆค่ะ พวกพลาสติกแรปกระดาษฟอยล์ น้ำยาล้างจาน ฟองน้ำล้างจาน สเปรย์แอลกอฮอล์ กระดาษเช็ดทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะคะ ไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ด้านหน้านี้จะเป็นขนมนะคะ พวกขนมที่นี่ก็ถูกนะคะ ตรงนี้เป็นพวกน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันงานะคะ อันนี้เป็นสาเกทำอาหารค่ะ แล้วก็มายองเนสนะคะ ฝั่งนี้เป็นเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ที่นี่ก็ราคาถูกมากนะคะ มาม่าชอบมาซื้ออันนี้นะ ถ้ามาที่นี่ต้องได้อันนี้ทุกทีเลย หมูนะคะ หมูทำสเต็กค่ะ เอาแพ็คนี้ดีกว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบชิ้นนะ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ ถูกไหม ตรงนี้เป็นพวกซอสเนื้อย่างนะคะ ซอสยากินิคุ แล้วก็ซอสบาร์บีคิวค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกของแช่แข็งที่เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ มีโอโคโนมิยากิแช่แข็ง ฮัมบากุแช่แข็ง แล้วก็อันนี้มีนักเก็ตแช่แข็งนะคะ ตรงนี้เป็นพวกของดองๆนะคะ มีบ๊วยดอง ขิงดอง ไชเท้าดอง แบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ฝั่งนี้เป็นพวกนมโยเกิร์ต พุดดิ้ง เยลลี่ อะไรพวกนี้นะคะ ข้างล่างนี่เป็นชีสค่ะ เนย ไส้กรอก ถุงยาวๆด้านล่างนี่คือพวกอาหารตุ๋นๆนะคะ มีปีกไก่ตุ๋น มีหมูตุ๋น หมูตุ๋นนี่เอาไปมโนแทนขาหมูเมืองไทยได้เลยนะ อันนี้เป็นเส้นโซบะหนึ่งกิโลนะคะ หัวหอมที่ปอกแล้ว นัตโตะ ตรงนี้เป็นพวกสลัดที่แบบผสมมายองเนสเยอะๆนะคะ พวกมักกะโรนีสลัด โปเตโต้สลัด อะไรแบบนี้นะคะ เคยเห็นในทีวีคนเขาซื้อแล้วเอาไปดัดแปลงทำเมนูได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าแพ็คใหญ่มาก อันนี้กระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ อันนี้หัวหอมทอดนะคะ มีทั้งหอมขาวหอมแดงนะคะ อันนี้ผงดาชิค่ะ ผงซุปปลานะคะ ถุงๆด้านหน้านี่คือมิโซะนะคะ แล้วก็จะมีพวกครีมปรุงรสต่างๆ มีวาซาบิ กระเทียมบด ขิงบดค่ะ ตรงนี้เป็นพวกกระป๋องกระป๋องนะคะ มีเห็ดกระป๋อง ข้าวโพดกระป๋อง กระป๋องสีแดงนั่นคือแห้วค่ะ แห้วกระป๋องนะคะ มาม่าจะมาวันนี้ค่ะ ถั่วเขียวนะคะ มาซื้อบ่อยมาก เพราะว่ามิโซะกับมิรินชอบกินถั่วเขียวต้มน้ำตาลมากค่ะ แปลกไหม ชอบกินมาตั้งแต่เด็กๆ แบบเด็กเล็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยอ่ะ แล้วมาเจอถั่วเขียวที่นี่คือถุงใหญ่ดีนะคะ ปกติซื้อที่ร้านขายของนำเข้าคือได้แต่ถุงเล็กๆนะคะ มาเจอที่นี่คือดีใจมาก เอาไปเลยสี่ถุง เพราะว่าเด็กๆ request ให้ต้มบ่อยมากเลยนะคะ จริงๆหม่าม้าต้มบ่อยมากนะ แต่ว่าไม่เคยได้ทำคลิปนะคะ อันนี้แยมส้มยูสึนะคะ กระปุกใหญ่มากหนักมากนะคะ เอาไปชงกับน้ำร้อนเป็นชายูสุอร่อยนะคะ หรือว่าเอาไปใส่ชาดำเย็นเป็นชามะนาวคือดีมาก ฝั่งนี้เป็นไอติมนะคะ ไอติมที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะดีนะคะ ถูกด้วยนะ ถูกกว่าซูเปอร์แถวบ้านมาม่านะคะ พี่มิโซะชอบกินอันนี้นะคะ เป็นไดฟุกุนะ เป็นเหมือนโมจิ แล้วก็ไอศครีมวานิลาอยู่ข้างในค่ะ ตรงนี้เป็นพวกแพคเกจจิ้งนะคะ กล่องกับอุปกรณ์ต่างๆที่เขาใช้กันในร้านอาหารนะคะ ถ้าเราซื้อไปนี่คือใช้ลืม มามาเจ้านี้นะ ถุงไว้ใส่ใบชานะคะ ถุงชงชา ตรงนี้เป็นพวกขนมแช่แข็งนะคะ จากประเทศต่างๆนะ นี่มีไข่มุกด้วยนะคะ ชานมไข่มุกก็มีนะคะ แล้วก็จะมาเอาขนมอันนี้ค่ะ ครั้งที่แล้วมามาซื้อไปอันนึงนะคะ คิดว่าจะเอาไปชิมเองนะคะ จะเอาไปชิมก่อน เพราะว่ามีคนโพสต์ว่ามันอร่อยมาก มาม่าก็เลยเห็นแล้วก็แบบ เอ้ย หน้าตามันมีความแบบเหมือนคุกกี้ของ Marks and Spencer มาก เมื่อก่อนชอบกินมากนะคะ ที่เป็นพายกรอบๆข้างนอกแล้วข้างในเป็นไส้แยมสตรอเบอรี่น่ะ แต่ซื้อไปก็ยังไม่ได้ชิมสักอันเลยจ้า พี่มิโซะเดินถือเปลือกมานะคะ มาม่า อันนี้อร่อยนะ ครั้งหน้าซื้อมาเยอะๆหน่อย ทิ้งไว้แต่เปลือกให้ดูต่างหน้านะคะ อันนี้มะพร้าวแห้งจากเมืองไทยค่ะ มีสองยี่ห้อนะคะ อันนี้ซอสสปาเกตตี้ค่ะ มีนโปลิตัน มี meat sauce มีคาโบนาร่านะคะ อันนี้เป็นครีมซุปนะคะ ซึ่งไม่กล้าลองนะ ครีมซุปแกงเขียวหวาน ครีมซุปต้มยำ ครีมซุปกะเพรา ครีมซุปมัสมั่น ครีมซุปต้มข่า ครีมซุปซีฟู้ด อันนี้เป็นพวกชุบเกล็ดขนมปังทอดต่างๆ แช่แข็งนะคะ มีทั้งไก่ทั้งหมูทั้งโคโรเกะ ทุกอย่างนะคะ คือซื้อไปแล้วก็ลงทอดอย่างเดียว ออกมาสวยงาม ตรงนี้ก็พวกซีฟู้ดต่างๆนะคะ กุ้ง ปลาหมึก หอยนางรม ปลา ชุบเกล็ดขนมปัง เตรียมพร้อมลงทอดได้เลยนะคะ ถุงสีม่วงตรงกลางนี่คือแผ่นโรตีนะคะ เห็นเขาว่าเอาไปทอดใส่กล้วยหอม ใส่นมข้นโรยน้ำตาลนี่ก็คือโรตีทอดที่เขาขายที่เมืองไทยเลยนะ ตรงนี้เป็นพวกพิซซ่านะคะ พวกพิซซ่าแล้วก็พวกพายแช่แข็งค่ะ มีทั้งแผ่นเปล่าๆ แล้วก็แบบที่ใส่ไส้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมอุ่นกิน ตรงนี้เป็นพวกซีฟู้ดนะคะ มีหอย มีปลาหมึก มีกุ้งนะคะ ตัดแต่งเอาไว้แล้วหลายรูปแบบ แล้วแต่เราจะเลือกเอาไปทำอะไรนะคะ ตรงนี้เป็นพวกปลาค่ะ ปลาแช่แข็งนะ ทำเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะคะ เท่าที่เห็นก็มีเกือบทุกปลานะ มีปลาไข่ ปลาซาบะ ปลาเนื้อขาวนะคะ ปลาเนื้อขาวแบบนี้นะคะ มาม่าเห็นเขาเอาไปปั่นทำลูกชิ้น ทำหือกล้วย ทำทอดมันกันนะคะ แต่ความขยันของมาม่ายังไปไม่ถึงขั้นนั้นนะ ขอซื้อเป็นลูกชิ้นมากินเลยละกัน ตรงนี้มีปลาฮกเกะนะคะ แล้วก็ปลาไหลย่างค่ะ ตรงนี้เป็นฮัมบากุนะคะ แฮมเบอร์กนะ แฮมเบอร์กสเต็กสารพัดรูปแบบนะคะ ถัดมาเป็นพวกสกูเนะนะคะ เหมือนคล้ายๆลูกชิ้นไก่นะคะ แล้วก็พวก meatball ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ปรุงรสเอาไว้แล้วนะคะ รสชาติต่างๆ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อสัตว์แช่แข็งค่ะ ยังไม่ได้ปรุงรสนะคะ โซนนี้เป็นพวกผลไม้แช่แข็งค่ะ เห็นไหมมีลำไย มีลิ้นจี่ด้วยนะ ลำไยคืออร่อยเลยนะคะ แต่มาจากเวียดนามนะ ตรงนี้เป็นผักแช่แข็งนะคะ มีถั่วฝักยาวแช่แข็ง มีปวยเล้ง มีบรอกโคลี มีดอกกระหล่ำขาวแช่แข็งนะคะ กระเทียม ซูกินี่ กระเจี๊ยบ พวกมันเทศ แล้วก็อันนี้เป็นหัวหอมนะคะ หัวหอมสับ หัวหอมสไลด์ ส่วนอันนี้เป็นหัวหอมสับค่ะ มีทั้งแบบสับแบบสไลด์นะคะ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นก็แยกส่วนขาวส่วนเขียวค่ะ มีพริกปาปริก้าหลายๆสีนะคะ แล้วก็พริกหยวกสีเขียวค่ะ โกโบผสมแครอทนะคะ รากบัวแช่แข็ง ตรงนี้เป็นเห็ดค่ะ มีทั้งเห็ดแยกแต่ละอย่างกับเห็ดรวมนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ ฟักทองแช่แข็ง หัวไชเท้าแช่แข็ง ตรงนี้เป็นเผือกนะคะ เผือกญี่ปุ่นจะลูกเล็กๆกลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายเกาหลีนะคะ ของโปรดเด็กๆเลย ซื้อไปให้คนละแพ็ค โซนด้านหน้านี้จะเป็นขนมแล้วนะคะ ทองม้วนจากเมืองไทยค่ะ มีรสธรรมดากับรสกาแฟนะคะ เอารสกาแฟไปดีกว่า นี่อยู่เมืองไทยไม่เคยเห็นนะคะ เวเฟอร์รสเงาะค่ะ รสเงาะเป็นยังไงก่อน มีรสขนุนด้วยนะคะ ถุงละเจ็ดสิบบาทค่ะ ตรงนี้เป็นพวกมาม่านะคะ มาม่าญี่ปุ่นนะ แล้วก็เส้นค่ะ เส้นแห้งต่างๆ อันนี้ก้อนแกงกะหรี่ค่ะ แล้วก็มีก้อนสตูนะคะ อันนี้เป็นซอสสำหรับทำอาหารไทยนะคะ มีซอสกะเพรา ซอสต้มยำ ซอสผัดไทยนะคะ นี่ซอสพริกค่ะ มีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ด้วย กระป๋องแดงนี่คือแห้วนะคะ แล้วก็พวกเห็ดต่างๆค่ะ อันนี้เส้นสปาเกตตี้นะคะ แพ็คใหญ่มาก ตรงนี้เป็นพวกโชยุนะคะ ตรงนี้ก็ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสไก่ รสปลา แล้วก็พวกปลาแห้งค่ะ อันนี้โชยุกับวาซาบิแบบซองนะคะ สำหรับร้านอาหารค่ะ
一緒にシェアしな。
ไป ไปเล่นน้ำค่ะ ไปเล่นน้ำกันที่สวน พออากาศขึ้นยี่สิบนี่จะเริ่มแบบ ร้อนรุ่มอยู่กันไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเล่นน้ำแล้ว เขียวหวานไก่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วย นี่หน่อไม้สด ชิมแล้วอร่อยเลย ใส่หน่อไม้สด เดี๋ยวคิดว่าจะตักแบ่งให้เพื่อนข้างบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบแกงเขียวหวาน เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าขอโทษทีไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำนะคะ เพราะว่าแบบ <laughs> กลับมาแล้วก็แบบ อ๋อ ทำดีกว่า แล้วก็แบบลงมือทำเลย กลัวว่าหน่อไม้จะเสียด้วย เพราะว่าเนี่ยเก็บใส่ตู้เย็นมาประมาณแบบ สี่ห้า วันแล้ว ก็เลยแบบปุ๊บปั๊บทำไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะคะ แต่ว่าสีมันดูไม่ค่อยเขียวเนาะ มันออกจะขาวซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเครื่องแกงมันเผ็ดค่ะ ถ้าใส่เยอะไปกว่านี้มันจะเผ็ดจนแบบกินไม่ไหวอ่ะ ก็เลยต้องใส่เท่านี้นะคะ มันก็เลยสีออกขาวๆนิดนึง ใบโหระพานี่ก็ใบโหระพาที่แช่แข็งเอาไว้นะคะ ที่เราปลูกปีที่แล้วนี่แหละ เราก็แช่แข็งเอาไว้ เอามาใส่ได้หอมเหมือนเดิม ใบมะกรูดนี่ก็ ใบมะกรูดนี่ก็แช่แข็งเหมือนกันนะคะ ตักแกงเเขียวหวานไปให้เพื่อนข้างบ้านก่อนนะคะ จริงๆไม่อยากจะใส่จานแบบนี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาคงต้องหาอะไรใส่จานมาคืนเราแน่เลยอะ แต่ว่าพอดีหม่าม้าไม่มีกล่องพลาสติกแล้วนะคะ ปกติให้อะไรเขาจะให้แบบ เป็นกล่องพลาสติกนะ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีนะ หายังไงมันก็หมดไปซะแล้วนะคะ เลยต้องเอา จานชามแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะต้องเดือดร้อนหาอะไรมาคืนเราแน่เลย เย็นนี้ทำไก่ทอดให้เด็กๆนะคะ ไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดให้เด็กๆ หมักไก่เอาไว้ก่อนแล้ว จริงๆเหมือนเขาให้ ชุบไข่ เอ้ย ชุบแป้งแห้ง แล้วก็ชุบไข่อีกทีนะคะ แล้วก็มาคลุกเกล็ดเนาะ แต่ว่าปกติมาม่าก็ หมักไข่ไปแล้วนะคะ ใส่ไข่ไปแล้วตอนหมัก แล้วก็เอามาคลุกเกล็ดเลย ไม่ได้ไปคลุกแป้งแห้งอีกรอบ ซึ่งก็คิดว่ามันก็ออกมาโอเคนะ ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบ ปกติทำแบบนี้ตลอด เก็บเศษขนมปังออกให้หมดก่อนนะคะ ก่อนจะทอดรอบต่อไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเศษๆพวกนี้มันจะไหม้ดำติดไก่ที่เราจะทอดรอบต่อไปนะคะ สีจะไม่สวยเลยแหละ เสร็จแล้วนะคะ อาหารเย็นเด็กๆวันนี้นะคะ ป๊าป๊าไม่อยู่นะคะ วันนี้ก็เลยจัดแค่สองเซตให้เด็กๆนะคะ มีไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดแล้วก็สลัดนะคะ ข้าวแล้วก็ซุปคนละถ้วยค่ะ ซุปวันนี้เป็นซุปมิโซะแล้วก็ใส่เต้าหู้กับไข่นะคะ ส่วนของมาม่าวันนี้ก็แน่นอนว่าต้องเป็นแกงเขียวหวานไก่หน่อไม้สดนะคะ กินกับข้าวแล้วก็ไข่ต้มค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆข้อความที่ส่งมาให้มาม่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ